ราศีเนี่ยจะบ่งบอกว่าลักษณะของคนแต่ละราศีเนี่ยลักษณะยังไงนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะล้อไปกับทางเวชศาสตร์เหมือนกันของด้านแพทย์นะครับ
อืม
ราศีต้องระวังเรื่องภูมิคุ้มกัน
อืม
จะเป็นภูมิแพ้ง่าย
อืม
ซึ่งต้องแก้ด้วยโปรไบโอติกนะครับ
อืม
พวกนี้จะเหมาะกับการพวกเล่นโยคะ พวกนั่งสมาธิ
ว้า ว ว้าว
จะดีมาก เพราะว่าฝึกให้ตัวเองเนี่ยนิ่ง
ค่ะ ลองลองสำรวจตัวเองว่าเป็นคนลักษณะแบบนั้นหรือเปล่า
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบ เก็บงำความรู้สึก
ครับ
ไม่ค่อยบอกใครอ่อนไหวง่าย
ครับ ครับ
พูดถึงซึมเศร้าแตะไปนิดนึงแล้วกันนะ คุณหมอมองมองเรื่องของภาวะปัจจุบันที่คนเป็นซึมเศร้าเยอะขึ้นนี่เป็นเพราะปัจจัยอะไรได้บ้างคะความสงสัยส่วนตัวนะคุณหมอ
ครับอ่า อืม อืม
อย่างแชร์ก็มีเพื่อนหลากหลาย แต่แชร์จะสังเกตว่าคนที่เป็นเอ่อชายโดยกำเนิดอะค่ะขับถ่ายดีกว่าผู้หญิงอะ
อืม อืม
เพราะอะไรอะคะใครจะไปนึก เราก็นึกว่า เอ๊ะ เราก็ราศีอะไรก็กินเหมือนกันหรือเปล่า กินอาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็นอยากกินอะไรก็กินแต่จริงๆไม่ใช่
ไม่
อยู่กับช่อง LeeShare Talk กับหมอชาวช่องค่ะ รายการที่มี เอฟ ซี เป็นแฟนรายการและก็เป็นคนไข้ด้วยในส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเป็นหมอประจำช่องให้กับทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ในช่อง LeeShare Talk ด้วยค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะคุยกับหมออรรถ แต่ว่าเป็นในเชิงของราศีอ่าราศีกับการรับประทานหลายคนบอกเป็นเรื่องงมงาย แต่จริงๆเป็นเรื่องของสุขภาพโดยตรงใช่ไหมคะหมออรรถ เป็นเรื่องของธรรมชาติในร่างกายเราถ้าเรารู้จักตัวเราเองดีพอ
ใช่ครับ
การรับประทานก็น่าจะส่งเสริมสุขภาพของเราให้ดีขึ้นได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
น่าน่าจะเป็นแบบนั้นไหมคะ
ใช่ครับ คือ คือราศีเนี่ยจะบ่งบอกว่าลักษณะของคนแต่ละราศีเนี่ยลักษณะยังไงนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะล้อไปกับทางเวชศาสตร์เหมือนกันของด้านแพทย์นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเรารู้หลักเนี่ยมันก็จะเสริมกันไปด้วยดีทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีคล้ายๆกับว่า well being ที่ดี
นี่
ใช่ครับ
ใครจะไปนึก เราก็นึกว่า เอ๊ะ เราก็ราศีอะไรก็กินเหมือนกันหรือเปล่า กินอาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็นอยากกินอะไรก็กินแต่จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เพราะคุณหมอพูดมาเรื่องของเวชศาสตร์
ใช่ครับ
อ่า มันก็ลิงก์กันได้ด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเราจะนับเรื่องของการทานอะไรเรียงไปทีละราศีเรามีอยู่ทั้งหมดสิบสองราศี
ครับ
เราไล่ตั้งแต่ราศีแรกเลยดีไหมคะ
ดีครับ
ราศีเมษ
ราศีเมษนี่จะเป็นธาตุไฟเนี่ยนะครับ จะมีการเผาผลาญที่ดี
อืม
เผาผลาญที่ดีนะครับ แล้วก็มีการใช้พลังงานต่อวันเนี่ยสูง
ค่ะ อืม
อ่า เพราะฉะนั้นคนพวกนี้นะครับ สิ่งแนะนำให้ทานเนี่ยจะเป็นพวกถั่ว
อ่า
หรือพวกอาหารที่มีโปรตีนสูงๆ
ค่ะ
ครับผม
ก็จะได้เสริมกำลังวังชาในการใช้ชีวิต เพราะเป็นคนที่ active พอสมควรจริงๆ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นบุคลิกลักษณะของตามราศีแล้วคนเมษเนี่ยจะเป็นคนชอบต่อสู้ชอบแข่งขัน
อ่า
อ่า เพราะว่ามีดาวประจำตัวเป็นดาวอังคาร
ครับ
ก็จะชอบแข่งขันชอบต่อสู้ชอบ active
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยส่งเสริมเรื่องการทานเป็นเรื่องการทานโปรตีนเยอะๆก็จะเหมาะกับพวกเขา
ใช่ครับ ถูกต้องที่พลังงานสูง
อย่างเช่นเอ่อเนื้อสัตว์อะไรแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ได้ครับ
ก็น่าจะย่อยได้ดี
ก็ได้ดีแต่มีข้อระวังนะครับเพราะว่าคนที่ใช้พลังงานสูงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะมีภาวะเสี่ยงเกิดภาวะเขาเรียกว่า oxidative stress หรือภาวะการอักเสบระดับเซลล์ได้ง่าย
อื ม
เพราะฉะนั้นอาหารที่ต้องทานอีกอย่างหนึ่งนอกจากโปรตีนสูงก็คือพวกอาหารที่ต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ อืม
พวกนี้อนุมูลอิสระในร่างกายจะสูงมากนะครับอย่างเช่นพวกตระกูลผลไม้ตระกูลเบอร์รี่
ค่ะ อา
นะครับน้ำมันมะกอก
ค่ะ
พวกนี้นะครับก็จะช่วยทำให้เสริม
อืม
มากๆเลยนะครับในราศีนี้
ค่ะ เหมาะกับราศีเมษ
ใช่ครับ
ไล่เรียงต่อมาเป็นราศีพฤษภ เป็นคนธาตุดิน
ครับ
อ่า ต้องทานอะไรยังไงบ้าง
ถ้า ถ้าเป็นธาตุดินเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนลักษณะแบบสุขุมใช่ไหมครับแล้วก็ธาตุดินเนี่ยจะเป็นธาตุที่ระบบย่อยอาหารดี
ค่ะ
สิ่งที่แนะนำให้ทานก็จะเป็นพวกอาจจะเป็นพวกธัญพืชนะครับอาจจะเป็นพวกโยเกิร์ตแล้วก็อาหารที่ช่วยระบบการย่อยอาหารที่มันจะเพิ่มเขาเรียกว่า
อืม
gut microbiome ครับ
อ๋อ
ก็คือเพิ่มแบคทีเรียตัวดีในลำไส้
ค่ะ อืม
พวกโปรไบโอติกต่างๆซึ่งพวกนี้จะอยู่ในพวกโยเกิร์ตและธัญพืชเป็นหลัก
อืม อืม ค่ะ
จะช่วยเสริมได้เลยครับ
อุ้ยเหมาะเลยเพราะว่าจริงๆคนพฤษภจะเป็นคนที่อาจจะรักสวยรักงามนิดนึงอ่ะมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวก็คือลักษณะเป็นคนที่ชอบความสวยความงามนะเพราะการทานโยเกิร์ตเป็นการ
อ่า ครับ
save แล้วก็ดูแลสุขภาพ
ใช่ครับ
ในเชิงของการขับถ่ายด้วย
ถูกต้องครับ
อาจจะเป็นคนอาจจะ <laughs> ขับถ่ายยากนิดนึงหรือเปล่าคนธาตุดิน
อา
ธาตุแข็งหรือเปล่าคะ
อาไม่ไม่ไม่ใช่ครับเพราะธาตุดินเนี่ยจะส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็นอ่าระบบย่อยอาหารที่ต้องเฝ้าระวังแต่ว่าจริงๆแล้วระบบย่อยอาหารเนี่ยเขาจะดีอยู่แล้วแต่การเสริมพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำให้เขาเนี่ยมีการย่อยอาหารที่มันดีขึ้นไปอีกแล้วก็การที่มันจะดีขึ้นได้เนี่ยสุขภาพดีขึ้นได้เนี่ยมันจะต้องมีแบคทีเรียที่ดีในลำไส้
ค่ะ เอาดีอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
อ่าเพราะเขาจะเป็นเป็นคนที่ย่อยอาหารดีเผาผลาญ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเทรนด์สมัยนี้ด้วยเดี๋ยวนี้คนใส่ใจเรื่องระบบการย่อยอาหารมากขึ้นด้วย
ครับ
นะคะกับทุกคนทุกราศีทุกท่านเลยด้วยซ้ำแต่ว่าจะเหมาะอย่างยิ่งที่คุณหมอแนะนำทางเวชศาสตร์ก็คือเหมาะกับคนพฤษภด้วยมาถึงราศีมิถุนค่ะเป็นราศีธาตุลม
ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ธาตุลมเนี่ยก็จะเป็นคนที่ว่องไวแล้วก็ทำอะไรรวดเร็ว
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นพวกนี้ต้องพยายามกินอาหารที่ทำให้ตัวเองได้นิ่งขึ้น
<laughs> อ๋อมีหน้าล่ะคือคนมิถุนจะเป็นคนที่แบบ active นิดนึงเพราะเป็นคนดาวพุธดาวพุธชอบสื่อสารชอบพบปะชอบปาร์ตี้
อืม
ชอบลันลาแล้วก็ไปเจอผู้คนไม่เคยอยู่นิ่งเลยก็เหมาะกับเรื่องของเวชศาสตร์ก็คือเป็นคนที่ต้องพยายามทำตัวเองให้เบาลงช้าลง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับพวกนี้จะเหมาะกับการพวกเล่นโยคะ
ค่ะ ว้าว
พวกนั่งสมาธิ
ว้าว
จะดีมากเพราะว่าฝึกให้ตัวเองเนี่ยนิ่ง
ค่ะ
มันต้องใส่ความนิ่งให้กับชีวิตบ้าง
ค่ะ
อ่าโดยการทำสมาธิกับการการที่เล่นโยคะพวกนี้ช่วยได้
ค่ะ
นะครับ
แล้วการรับประทานล่ะคะ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดธาตุอารมณ์เนี่ย
อ่า
จะจะแนะนำให้ทานพวกเอ่อของที่เป็นเอ่อลดของทอด
อืม
ไม่ได้เลยเพราะว่ากินแล้วเนี่ยยิ่งอารมณ์ยิ่งยิ่งยิ่งแบบเคลื่อนไหวยิ่งแบบว่าอยู่นิ่งไม่ได้นะครับลดของทอดลดอาหารน้ำตาลสูง
อืมค่ะ อืม
อ่า
จริงๆคนทุกราศีก็ควรจะลด แต่อันนี้คนธาตุลมหรือว่า
ใช่ครับ พิเศษต้องลดพิเศษ
คน มิถุนต้องลดเป็นพิเศษ
ใช่ครับลดคาเฟอีนลงเพราะไวอยู่แล้ว
เออ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นอย่าเปลี่ยนจากการกินคาเฟอีนไปกินน้ำขิงบ้างหรือว่ากินอะไรที่มันแบบว่าอ่าไม่ไม่ไม่ทำให้ตัวเองมันมีภาวะแบบ
อ่า ไม่ต้องดีดมาก
เออดีดมากเกินไปอย่างนี้จะดีกับคนธาตุลม
<laughs> โดนคาเฟอีนดีดทั้งวันเลย
ใช่ครับถูกต้อง
ลองลองสังเกตดูว่าถ้าคุณเป็นคนมิถุนคุณเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่านะ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนมิถุนเป็นคนที่ชอบเจรจาอยู่แล้วชอบพบปะสังคมอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม อืม
extrovert ค่อนข้าง extrovert อ่าก็จะเป็นคนไวนิดนึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ มาถึงกรกฎก็จะเป็นธาตุน้ำละ
อ่าธาตุน้ำเนี่ยก็จะเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย
ค่ะ
อารมณ์ขึ้นเร็วลงเร็ว
อืม
แล้วก็เสี่ยงเป็นภาวะซึมเศร้า
อืม อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง
ต้องระวังครับ
คือคนกรกฎแล้วโดยพื้นฐานอันนี้ก็ตรงเหมือนกันนะ เป็นคนดาวจันทร์นิดนึง เป็นคนอ่อนไหว เห็นไหมมันลิงก์กันโดยแบบ
อืม
เนาะ โดยที่อะไรก็ไม่รู้แต่มันมีเหตุมีผลของการลิงก์กันอยู่ในเรื่องของการรับประทานเรื่องของธาตุ
ครับ ใช่ครับ
เรื่องของตัวเองประจำราศีอยู่แล้ว
อืม ครับ
ดาวจันทร์ก็เป็นดาวอ่อนไหว อันนี้อาจจะเสี่ยงเรื่องภาวะอารมณ์นิดนึง
อืม
อย่างนี้เวลารับประทานควรจะทานอะไรดีคะ
ก็ควรจะทานอาหารพวกอ่าปลาทะเลเยอะๆที่มีอ่าโอเมก้าทรีปลาทะเลน้ำลึกเพราะว่าโอเมก้าทรีแล้วก็กินพวกอาหารอุ่นๆเพราะว่าจากการวิจัยเนี่ยถ้ากินอาหารอุ่นๆและโอเมก้าทรีเยอะๆเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะสามารถลดภาวะอักเสบในสมองซึ่งเป็นต้นเหตุของภาวะซึมเศร้าได้
อืม ค่ะ
อ่าก็ทำให้มีโอกาสซึมเศร้าน้อยลง
อืม ค่ะ
ครับ
ลอง ลองสำรวจตัวเองว่าเป็นคนลักษณะแบบนั้นหรือเปล่า
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบ เก็บงำความรู้สึก
ครับ
ไม่ค่อยบอกใครอ่อนไหวง่าย
ครับ ครับ
นะคะ บางทีในเรื่องของลักษณะนิสัยของคนกรกฎหรือว่าคนธาตุน้ำเอง จะเป็นคนที่ไม่อยากให้คนอื่นทุกข์
อืม อ่า
ชอบเก็บความทุกข์ไว้คนเดียว ก็สอดคล้องกับภาวะซึมเศร้าตามหลักสถิติที่มันเคยเกิดขึ้น
อ่า ใช่ครับ ครับ
นะคะ อาจจะเสี่ยงการเป็นซึมเศร้ามากกว่าคนทั่วไป
ถูกต้อง
นะ แต่เดี๋ยวนี้ทุกๆราศีก็เสี่ยงซึมเศร้าหมดละค่ะ ด้วยภาวะปัจจัยรอบด้านแล้วก็เรื่องของเคมีในสมองด้วย
ถูกต้องครับ
พูดถึงซึมเศร้าแตะไปนิดนึงแล้วกันนะ คุณหมอมองมองเรื่องของภาวะปัจจุบันที่คนเป็นซึมเศร้าเยอะขึ้นนี่เป็นเพราะปัจจัยอะไรได้บ้างคะ
ฮะอ่า อืม อืม ส่วนส่วนใหญ่เนี่ยความซึมเศร้าปัจจุบันเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือเกิดจากความอ่อนไหวของตัวเองนั่นแหละครับที่ง่ายเกินไป
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็การที่ coping หรือการที่คิดทบทวนให้อ่าเป็นบวกอะได้น้อยลง
อืมอืม
อ่าแล้วเมื่อความคิดเป็นบวกทบทวนได้น้อยลงเนี่ยในสมองมันก็จะคิดลบคิดลบไปเรื่อย
ค่ะ
และสุดท้ายความคิดลบนั้นเนี่ยมันก็มีผลทางวิทยาศาสตร์ว่าสารเคมีในสมองบางตัวผิดปกติไปจากการคิดลบเยอะๆมันทำให้คนพวกนี้หนึ่งไม่กล้าออกไปไหนไม่อยากออกไปไหน
อืม อืม
ไม่อยากทำอะไร
ค่ะ
นะครับและรวมทั้งชอบร้องไห้
อา
ชอบอยู่คนเดียวและสุดท้ายเป็นหนักๆไปสู่ภาวะการฆ่าตัวตาย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่เป็นภาวะซึมเศร้าเนี่ยนะครับคือจะเริ่มจากการที่แบบว่าไม่อยากทำอะไรก่อนวัน
อืม
ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นแบบนี้นะต้องสงสัยก่อนเอ๊ะเราซึมเศร้าหรือเปล่า
อืม
ทำไมเคยที่อยากไป outing กับเพื่อนไม่อยากไป
อืม
มีงานสังสรรค์ไม่อยากไปงานประชุมไม่อยากไปอยากอยู่คนเดียวเงียบๆในห้องอันนี้เป็นภาวะเริ่มเริ่มแล้วต้องระวังไว้ครับ
อืม ค่ะ อืม นะคะ ก็ลองมองคนรอบกาย แล้วก็หาอะไรที่ทานที่ลดภาวะในจิตใจ
ใช่
เรื่องการกินเป็นทำให้ปรับภาวะอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกได้
ถูกต้องครับ
นะชอบทานอะไรทานแบบนั้น แต่ถ้าให้แนะนำก็ทานอะไรที่เป็นโอเมก้าทรีเยอะๆ
ครับ ใช่จะช่วยได้เยอะมากเพราะการเพราะผลวิทยาศาสตร์มันบอกแล้วว่ามันทำให้สารเคมีสมองในสมดุลแล้วก็ลดการอักเสบในสมอง
นะคะ <chuckles> เออ ช็อกโกแลตกับไอติมไม่ได้เหรอคะ บางคนของหวานทำให้ happy
อ่าอันนั้นก็อันนั้นก็จะเป็นเบาหวานและเครียดไม่ฮะอันนั้นก็จะช่วยได้ค่อนข้างชั่วคราวแต่ระยะยาวก็ต้องเป็นเป็นสิ่งที่หมอแนะนำไปครับ
<laughs> ค่ะ อืมนะคะ มาถึงคนสิงห์คนสิงห์คือธาตุไฟค่ะ
ครับ ครับธาตุไฟเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าธาตุไฟเป็นคนที่แบบว่า
เผาผลาญด
เผาผลาญดีมากเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยว่า
ี เออ
ต้องกินโปรตีนเยอะๆแล้วพวกไข่พวกเนี้ย
ค่ะ อืม
นะพวกไข่ขาวนะเน้นไข่ขาวแล้วก็เน้นถั่วพวกนี้ช่วยได้เยอะมากแล้วก็ต้องภาวะระวังภาวะอนุมูลอิสระในร่างกายเยอะเกินไป
อืม อืม ค่ะ อืม
อย่าลืมทานพวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เยอะๆอย่าลืมทานพวกน้ำมันมะกอกเยอะๆ
อื ม ค่ะ
นะครับแล้วก็พยายามพวกชาเขียวอะไรก็ช่วยได้นะ
เออ
มัทฉะอะไรเงี้ยช่วยได้มากๆใช่ครับ
กำลังเป็นเทรนด์เลยนะคะ เดี๋ยวนี้คนชอบแบบ pure มัทฉะ
ใช่
อ่า ก็กลายเป็นได้เรื่องของ emotion ได้ด้วย เรื่องของอารมณ์ได้ด้วยคนสิงห์ธาตุไฟจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน
ครับ ครับ
อารมณ์เขาเรียกว่าอะไร ใจ ร้อนนิดนึง แต่ว่ามีความเป็นภาวะผู้นำสูงมาก คนราศีสิงห์ถ้าหากว่าเป็นผู้นำเทรนด์ด้านการทานเรื่องของสุขภาพได้
อืม อืม ครับ
คนจะตามง่าย
ใช่
ด้วยภาวะของการเป็นสิงห์อยู่แล้วการเป็นดาวพระอาทิตย์เป็นผู้นำอยู่แล้วเวลาเราชี้ชวนหรือการพูดอะไรไป
อ่าผู้นำ อืมอืม
คนจะทำตามง่าย เพราะฉะนั้นเรื่องที่คุณหมอแนะนำเรื่องการทาน
ครับ
จริงๆคนสิงห์ถ้าหากปรับวิธีการรับประทาน ตามแบบที่ถูกราศี
ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
จะเสริมครับคือคือความเชื่อเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยกับความเชื่อเรื่องเวชศาสตร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเสริมกันได้เพราะว่ามันมันเป็นอย่างที่แมทกันโดยไม่รู้ไม่ไม่รู้บังเอิญนะนะ <laughs> ผมว่ามันมันมันทำให้แบบว่าเออเราอะมี well-being มากขึ้นแล้วก็กินอาหารได้ถูกหลักตรงราศีเนี่ยก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นได้
ค่ะ ใช่
อืม
มาถึงกันมีราศีคุณหมอเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องทานอะไร
ราศีกันนี่ก็ธาตุดินเนาะธาตุดินก็จะเป็นสุขุมใช่ไหมครับแล้วก็ระบบย่อยอาหารเนี่ยนะครับจะดีเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปจะต้องเสริมพวกโยเกิร์ตหรือว่าโปรไบโอติก
ค่ะ อืม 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 อืม
ที่กินแล้วเนี่ยทำให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยดีต่อไปเรื่อยๆ
อืม
และพวกนี้มันจะส่งผลต่อภูมิคุ้มกันด้วย
ค่ะ
ราศีต้องระวังเรื่องภูมิคุ้มกัน
อืม
จะเป็นภูมิแพ้ง่าย
อืม
ซึ่งต้องแก้ด้วยโปรไบโอติกนะครับ
อืม
ปัจจุบันเราพิสูจน์แล้วว่ามันมีการลิงก์กันอยู่นะ
ค่ะ
ระหว่างการกินเข้าไปแล้วก็มีแบคทีเรียในลำไส้เนี่ย
อืม
ที่มันดีเนี่ยมันจะช่วยทำให้ร่างกายมนุษย์เนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นจากการกิน
อืม ค่ะ
จากแบคทีเรียในลำไส้
ค่ะ
และเราต้องใส่มันไปโดยที่เราจะต้องรู้ว่าเอ๊ะมันอยู่ในโยเกิร์ตอันนี้อ่ามันจะมีแบคทีเรียบางตัวบางยี่ห้อที่มันจะมีงานวิจัยออกมาเหมือนกันนะครับว่า
อา ค่ะ
มันช่วย
อืม
พวกนี้ช่วยได้หมดเลยครับ
อืม คุณหมอลองวิเคราะห์จากตัวเองเป็นแบบนั้นไหมคะ
เป็นครับเป็นเลยผมอะย่อยอาหารดีมากนะครับย่อยอาหารดีมากแต่ก็มีความท้องเสียบ่อยเพราะนั้นถ้าผมก็ต้องกินพวกโปรไบโอติกเยอะๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะลดการท้องเสียของผมลงและทำให้ทุกอย่างอ่ะมันขับถ่ายดีขึ้นอ่านี่จริง
อืม อันนี้เป็น ความสงสัยส่วนตัวนะคุณหมอ อย่างแชร์ก็มีเพื่อนหลากหลาย
ครับ
คือเพื่อนต่างเพศเอ่ย เพื่อนข้ามเพศเอ่ย
ครับ
แต่แชร์จะสังเกตว่าคนที่เป็นเอ่อชายโดยกำเนิดอะค่ะขับถ่ายดีกว่าผู้หญิงอะ
อืม อืม
เพราะอะไรอะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเพศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้อาจจะไม่ได้สัมพันธ์โดยตรงแบบแบบมีนัยสำคัญกับการขับถ่ายนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมว่าอาจจะเป็น activity ก็ได้
อ๋อ
เพราะว่าการขับถ่าย
ขยับร่างกายบ่อยกว่า
การขับถ่ายเนี่ยจะสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหว
อื มค่ะ
ถ้าเราเคลื่อนไหวเยอะนะครับการขับถ่ายจะยิ่งดีมาก
ค่ะ
อย่างเช่นผู้ป่วยนอนติดเตียงเนี่ยท้องผูกกับทุกคนเลย
อืม
เพราะเขาไม่ได้ขยับเมื่อไม่ขยับลำไส้จะไม่ทำงาน เพราะพวกนี้มันจะลิงก์กันผ่านระบบประสาทนะครับถ้าเราไม่ขยับมันก็จะไม่กระตุ้นลำไส้เหมือนกันประมาณนั้น
อืม อืม ค่ะ อืมค่ะอย่างตัวแชร์จริงๆเป็นคนท้องผูก
อืม ครับ
นะคะแต่อย่างที่คุณหมอบอกพอออกกำลังกายหรือขยับหรือตั้งแต่หันมาวิ่งอะค่ะ
อืม อืม ครับ
ขับถ่ายดีขึ้นแต่แชร์เห็นว่าบางคนที่เป็นผู้ชายไม่ค่อยขยับแต่ขับถ่ายก็ดีดีแต่อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับราศีก็เป็นไปได้
ครับ ครับ อืม อืม ใช่ครับอาจจะเป็นไปได้ธาตุดินเพราะว่าเขาขับถ่ายดีอยู่แล้ว
เพราะว่าเขาอยู่ในธาตุดิน เออ
ระบบเขาดีอยู่แล้วบางทีดีมากเกินไปก็มีครับ
ค่ะ <laughs> ท้องเสียบ่อยอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะทีนี้มาถึงราศีตุลเป็นธาตุลม
ครับ ธาตุลมก็จะเคลื่อนไหวคล่องแคล่วนะครับแล้วก็ไปมารวดเร็ว
อืม อืม
พวกนี้ก็ต้องระวังเล่นแหละครับคนที่แบบธาตุลมเนี่ยต้องระวังภาวะล้า
อืม
ล้าครับล้าของสมอง
อืม
สมองจะล้าแล้วก็แบบว่าคล้ายๆกับอาการเขาเรียกว่า brain fog
อือหือ
ก็คือสมองเนี่ยมันถูกใช้งานจนแบบว่าเยอะมากจนขนาดที่ว่าแบบว่ามันคิดอะไรไม่ออกแล้วเคยไหม
อืม
วันนึงที่เราทำงานหนักๆมาจริงๆอ่ะตกเย็นตกกลางคืนบางทีนึกไม่ออก
ใช่ใช่
เอ๊ะบ้านเราอยู่ไหนบางทีเรานึกไม่ออกเหมือนกันอันนี้เราเรียกภาวะ
ค่ะ
brain fog คือต้องระวังธาตุลมต้องระวังภาวะ
อืม
brain fog เป็นพิเศษ
อ๋อแปลว่าเกิดกับราศีที่ธาตุลมโดยตรงอยู่แล้วไม่เฉพาะตุล
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วตุลนี่ด้วยด้วยตัวเขาเองเขาจะเป็นตามชื่อเลยค่ะตุลคือความเที่ยงตรงเขาจะเป็นคนคิดเยอะ
อืม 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 ครับ
จะใช้สมองเยอะนิดนึง
นั่นนะฮะจะล้า
จะ balance ความถูกความผิดเป็นคนเที่ยงตรงมากๆนะคะถ้าบ่ายโมงจะไม่มาจะมาเที่ยงตรงเสมอ
ครับ ครับ บางทีก็คิดมากไปอย่างนั้นอ่า
<laughs> คุณหมอครับ ค่ะ
ครับ
อาจจะอาจจะต้องเป็นคนที่อาจจะต้องพักเรื่องสมองบ้างแต่ด้วยนิสัยของคนราศีนี้จะเป็นคนใช้สมองค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาถึงพิจิกค่ะเป็นคนธาตุน้ำ
ครับ น้ำพิจิกธาตุน้ำใช่ไหมครับธาตุธาตุน้ำมันก็จะเป็นอ่อนไหวง่ายนะครับแล้วก็เซนซิทีฟมากๆแล้วก็เหมือนอารมณ์บางทีสองขั้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีความเสี่ยงจะเป็นพวกนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องหนึ่งก็คืออาจจะต้องแนะนำให้ทานของที่แบบว่าให้ร่างกายสมดุลเยอะๆ
อืม อืม อืม
อย่างเช่นทานพวกน้ำขิงนะครับอาจจะทานพวกที่เป็นพวกผักรากผักรากก็หมายพวกแครอทพวกหัวไชเท้าอะไรพวกนี้ช่วยได้
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะลดคาเฟอีนลง นะครับลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลงนะครับพวกนี้ก็ช่วยทำให้มีมีความนิ่งของจิตใจมากขึ้นได้รวมทั้งการทำกิจกรรมบางอย่างที่ใช้สมาธิเยอะๆดีมาก
อืม อืมค่ะ อ่า อืมจริงๆก็สอดคล้องกับคนพิจิกซึ่งค่อนข้างเป็นคนลึกลับเออเป็นคนที่แปลกกว่าทุกราศีโดยกำเนิดอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
นะคะบางทีอาจจะลึกจนไม่เข้าใจตัวเอง
อืม
อ่ะก็เป็นไปได้แต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นวิธีการทานดูว่าสอดคล้องกับจริตของคุณหรือเปล่า
ครับ
อ่าถ้าใช่เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าราศีกำหนดมาให้คุณชอบทานแบบนี้แต่ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าอย่างที่คุณหมอแนะนำมาไม่ได้ชอบเลยเป็นคนไม่ชอบทานกาแฟก็ไม่จำเป็นต้องทานกาแฟหรอกถ้าคุณไม่ชอบ
ครับ อืม ใช่ครับใช่ครับ
ก็ไปหาอย่างอื่นที่ทานให้ถูกราศี
อืมถูกต้อง
ให้ถูกธาตุนะคะมาถึงธนูคนธาตุไฟค่ะ
ธนูใช่ไหม
ค่ะ
ก็ร้อนแรงมากนะครับเป็นคนที่
ค่ะ
active มากนะครับแล้วก็ทำอะไรอยู่นิ่งไม่ได้
ค่ะ อืม
พวกนี้เหมือนเหมือนเดิมเลยครับเพราะคนธาตุไฟเนี่ย อาหารเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
อาหารเนี่ยจะต้องมีโปรตีนสูงอกไก่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อาหารที่มันเป็นโปรตีนเวย์อะไรบางอย่างหรือคนที่จะออกกำลังกายมากๆต้องใช้พลังงานมากกว่าคนอื่น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพวก superfood เนี่ยก็เข้ามามีส่วนละ
อ
อาอาหารที่พลังงานสูง
ืม ค่ะ
กินนิดเดียวก็พลังงานสูง
ค่ะ
อ่าเหมือนเหมือนทุกวันนี้ก็จะมีพวกช็อกโกแลตบาร์ใช่ไหมฮะบางอย่างที่กินแล้วปั๊บเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวได้แบบหลายร้อยแคลอรี่เลยอันนี้เหมาะกับคนธาตุนี้มากๆอืม
อา ค่ะ เออเออก็ตรงจริตนะ ตรงโดยบังเอิญว่าชายเป็นคนธนู
ครับ
อ่า ก็ชอบทานในสิ่งที่คุณหมอบอกอยู่แล้ว
อืม
นะคะ ก็เสริมเรื่องของราศี เสริมเรื่องสุขภาพไปด้วย
อืม
มันไม่ใช่เพราะว่าเรากินเพราะว่าเรามู
อืม
แต่เรากินเพราะว่าสุขภาพเราโดยตรง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของร่างกาย
ต้องการพลังงานเยอะอ่า
อ่า ต้องใช้พลังงานเยอะ
ใช่
ส่วนมังกรเป็นธาตุดินค่ะ
ธาตุดินนะครับก็ก็จะดีเรื่องการแบบว่าความสมดุลของการอยู่นิ่งๆแล้วก็ชอบอยู่กลางๆนะครับแล้วก็ระบบขับถ่ายดีอย่างที่บอก
ค่ะ อืม
นะครับคนธาตุดินเพราะฉะนั้นราศีนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ทานอาหารที่ชีวจิตหน่อยๆ
อืม
นะครับอย่างเช่นพวกสมุนไพรที่มันช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยได้ปรับสมดุลนะครับหรือพวกชาจีนต่างๆนะครับหรือชาเขียวที่เป็นร้อนๆนะครับเน้นๆร้อนๆนะครับแล้วก็จะช่วยทำให้เนี่ยสมดุลของร่างกายดีขึ้นแล้วก็อาจจะทานพวกที่มันเป็นคล้ายๆกับว่าโยเกิร์ตอย่างที่บอกไปยังยังดีอยู่สำหรับคนธาตุดินมากๆนะครับและนมบางอย่างที่มีโปรไบโอติกก็จะช่วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม คนกุมเป็นธาตุลม ก็อาจจะคล้ายๆกับธาตุลมในราศีอื่นๆคำแนะนำก็จะคล้ายๆกัน
ใช่ครับถูกต้อง คล้ายๆกัน
อ่า อาจจะเพิ่มเติมเรื่องอะไรไหมคะ ส่วนคนกุมนี่ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแปรปรวนนิดนึงตามดาวประจำราศีก็คือดาวพระราหู
ครับ ครับ
เขาจะมีความแปรปรวน
ครับ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนิดนึง ควรจะทานอะไรดีคะ
อันนี้ใช่ไหมครับอันดับแรกต้องลดเลยลดคาเฟอีนลงนะครับแล้วก็
ค่ะ <laughs> ลดแอลกอฮอล์
ถ้าถ้า แอลกอฮอล์ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มการดื่มนมร้อนๆ
อ่า
ให้จิตใจนิ่งขึ้นอุ่นๆนะครับให้จิตใจนิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็อาจจะต้องพึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำสมาธิ
อืม
อ่า
ค่ะ
พวกนี้จะช่วยได้
อืม อาจจะยากสำหรับคนกลุ่ม แต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้
ใช่ถูกต้อง
ก็ลองปรับดูหา balance เพราะที่พูดไปเป็นอาหาร
อืม
แล้วก็กิจกรรมส่งเสริม balance เพราะคนกุมจะเป็นคนอย่างที่บอกว่าพระราหูประจำราศีเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะมีความเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงมีความแปรปรวนในอารมณ์และแปรปรวนด้านสุขภาพก็เยอะด้วย
ครับ ครับ
นะคะ ใช้สิ่งนี้ในการดูแลร่างกายด้วยอาหารดีที่สุด
อ่าถูกต้อง
ดีกว่าไปทานยา
ถูกต้องครับ
ปิดท้ายที่ราศีมีนค่ะ ราศีมีนก็คือธาตุน้ำค่ะ
อ่าธาตุน้ำอย่างที่บอกไว้ธาตุน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่นิ่งอะเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีแบบว่าอะไรไปเรื่อยมีอ่อนไหวได้อะไรได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคนธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องดูแลสุขภาพตัวเองพิเศษนิดนึง
อืม ค่ะ อืม
ก็คืออาจจะกินอาหารที่เป็นพวกผักใบเขียวเยอะๆแล้วก็อาหารที่มันเป็นทางคล้ายกับว่าพืชผักเยอะๆมังสวิรัติเยอะๆ
อ่า
อย่าเน้นเนื้อสัตว์
อื
นะครับแล้วก็อย่าเน้นของทอดเหมือนกัน
ม อือฮึ
นะครับประมาณนี้
ค่ะ คนมีนก็หันมาทานมังสวิรัติดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว
ครับ ใช่
นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าจะเลือกทานโปรตีนก็มาจากไข่ หรือโปรตีนเกษตรเดี๋ยวนี้ก็เยอะ
ใช่ครับ เยอะมากครับผม
นะคะก็เป็นเทรนด์ที่ดูแลใส่ใจสุขภาพทั้ง สิบสอง ราศีเลย
ครับผม
ค่ะ คือการทานไม่เฉพาะทานให้เราสุขภาพกายดีเท่านั้นนะคะ แต่การทานเนี่ยทำให้สุขภาพใจเราดีด้วย
อ่าเห็นด้วยเลยครับเห็นด้วยอย่างยิ่งเลย
อืมเพราะถ้าร่างกายเราไม่เจ็บป่วยใจเราก็เบิกบานอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ค่ะอันนี้ก็ตรงกับทุกราศีที่อยากให้เป็นกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดในราศีไหน
ครับ
ถ้าหากว่าคุณกลายเป็นคนที่สุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรง
อืม ครับ
คุณก็จะเป็นราศีที่แข็งแรงต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ครับแล้วผมผมมีฝากไว้นิดนึงตอนท้ายนิดนึงนะครับว่าไม่ว่าราศีไหนเนี่ยก็มีหลักนิดๆให้ให้ให้ปฏิบัติเหมือนกันก็คือหนึ่งทานอาหารให้หลากหลาย
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับสองก็คือทานอาหารให้พอดี
ค่ะ
สามก็คือฟังร่างกายตัวเองด้วย
อืม
อ่าเหมือนฟังฟังราศีตัวเองว่าราศีตัวเองเนี่ยถนัดอะไรไม่ถนัดอะไรเป็นแบบไหนแล้วมันจะทำให้สมดุลชีวิตเนี่ยดีขึ้นมากๆครับ
อ่า โอ้ ชอบคำนี้มากเลย ฟังร่างกายตัวเองด้วย
ใช่ครับ
นะคะ นี่ก็ฝากไว้สำหรับหมอชาวช่องค่ะ
ครับสวัสดีครับ